สวัสดีครับพบกับแจ้โปรระเบิดอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่โตโยต้าชุมแพนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรถตัวยาริส โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับตัวยาริสนะครับผมคันนี้นะครับ จุดที่ต่างนะครับที่เห็นได้ชัดเลยคือกระจังหน้านะครับยาริสจะเป็นรูปรังผึ้งแบบนี้นะครับทั้งท่อฝั่งตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวกระจังหน้าถัดมานะครับผมไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ถัดมากระจกมองข้างนะครับจะเป็น สีดำ Piano Black นะครับตัดจากตัวรถนะครับผมอันนี้สีขาวมุกนะ ลูกค้าอยากได้หลังคาดำตัวนี้ก็จะมีค่าสีเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ห้าพัน บาทนะครับถัดมาตัวล้อแม็กนะครับขอบ สิบห้า นะครับผมทั้งสองรุ่นเลยนะครับขอบ สิบห้า ถัดมาทางด้านหลังนะครับผมเราจะเห็นข้อแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะครับตัวยาริสนะครับผม ก็จะเป็นประตูแบบนี้นะครับผม สามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะครับนี่จะเป็นในลักษณะแบบนี้ มี อันนี้ผมถือว่าดีนะ ตัวนี้สามารถกันกันกลิ่นได้พอสมควรอยู่นะครับผมกันกลิ่นแล้วก็สามารถวางของพวกเบาๆได้จากรุ่นเริ่มต้นหรือรุ่นปกตินะครับจะไม่ค่อยมีกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือตัว ยาริสนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับอยู่ติดติดกับป้ายทะเบียนถ้าป้ายทะเบียนก็จะวางตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังแล้วก็ตัวนี้ในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับจะมีครีบฉลามนะครับมีครีบฉลามแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นตัวหลังคาดำครีบฉลามก็จะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นอ่าธรรมดาไม่เป็น หลังคาดำก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้น ถัดมานะครับตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับนี่นะครับสเกิร์ตด้านหลังดูสปอร์ต กว่าเดิมมากเลยนะครับดูสปอร์ตมากๆเพราะว่ามันจะมีตัวสีดำตัวนี้ตัดมานะครับแล้วก็ยังมี ครีบนะครับตรงนี้ถือว่าออกแบบตัวนี้ผมว่าดูสปอร์ตมากๆดูสปอร์ตกว่าตัวเดิมนะครับยาริสตัวนี้นะครับจะมีตัวกล้องบันทึกนะครับผม รุ่นท็อปเนี่ยจะมีทั้งกล้องบันทึก ข้างหน้าและข้างหลังนะครับนี่สังเกตนะครับ ยาริสจะติดที่ตรงนี้นะครับ เอทีฟ ก็จะติดอยู่ตรงกระจกมุมนี้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับไฟท้ายนะครับผมไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผมแต่ไฟเลี้ยวตรงนี้ยังเป็นไฮโดรเจนอยู่นะครับผม ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วนะ ไฟท้ายไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับ มาดูด้านข้างนะครับส่วนด้านด้านข้างนะครับตัวนี้ก็ เป็นสเกิร์ตตัวนี้ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับก็สีสีดำนะครับตัดกับตัวรถนะครับผม ก็เรียกได้ว่าดูสปอร์ตมากๆนะครับโดยรวมแล้ว ด้านในนะครับตัวนี้เป็นกุญแจแบบ smart key นะครับเนี่ยกุญแจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ smart key นะครับกรณีที่แบตเตอรี่ตัวนี้หมดนะครับแบตหมดเราสามารถ แกะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถอดออกมาแบบนี้นะครับมาขัน ที่กุญแจตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับสามารถขันได้เลยนะครับ ผมเอาให้ดูนะ กรณีที่หมดนะครับหมดกดรีโมทไม่ได้นะครับก็ขันเปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็น smart key นะครับกดปุ่มนี้นะ อ่ะ มาดูด้านในนะครับ ส่วนด้านในตัวนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนจากโฉมเดิมนะครับ จะจะไม่มีการเปลี่ยนจากโฉมเดิมนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับพับกระจกได้นะครับปรับกระจกให้แล้วนะครับผมก็จะมีอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีออโต้ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเหมือนเดิมนะครับ ถัดมานะครับมาที่ตัว ด้านในรถนะครับตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมเป็น smart key อย่างที่ผมบอกนะครับถ้า smart key ทุก ทุกคันถ้าเป็น smart key ก็จะมีปุ่มสตาร์ทให้แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าให้มาในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับแล้วก็ถัดมานะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับปุ่มฟังก์ชันฝั่งนี้ก็จะอยู่ก็จะ control หน้าจอตัวนี้นะครับนี่นะครับหน้าจอตัวนี้นะ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น control หน้าจอตัวนี้นะครับผม control หน้าจอตัวนี้นะ ก็ถือว่าให้โหมดให้โหมดให้โหมดมาเนี่ยให้โหมด control หน้าจอตัวนี้มาก็ถือว่า อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมีรับสายวางสายบวกลบเพิ่มเสียงนะครับถัดไปนะครับ แล้วก็มีปิดเสียงก็คือลบ ตัดเสียงออกไปเลยนะครับส่วนต่อมานะครับ ส่วนหน้าจอตัวนี้นะครับ อ่าเป็นหน้าจอ touch screen รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด Start ให้ดูนะครับหน้าจอมันจะขึ้นนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับหน้าจอก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ แพนมาตัวนี้ อ่าเห็นไหมครับนี่นะครับหน้าจอก็จะมีเมนูให้เลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับก็ control ปุ่มต่างๆได้อยู่ตรงนี้นะครับสามารถเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถลิงก์แผนที่ลิงก์หน้าจอโทรศัพท์เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับเป็น Android Auto Apple CarPlay ได้หมดนะครับผมถ้าใครเชื่อมต่อไม่เป็นก็สามารถไปดูใน YouTube ของช่องแจ้คนมันว่างได้นะครับผมจะทำรีวิวไว้อยู่นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชัน Air Auto นะครับผมนี่นะครับมีฟังก์ชัน Air Auto ให้นะครับผม อ่าตอนนี้พัดลมยังไม่เปิดนะครับ ดูสังเกตดูนะครับ อีกสักหน่อยมันก็จะเริ่มทำงานนะครับ วัดอุณหภูมิในห้องผู้โดยสารว่าอุณหภูมิเนี่ยมีสูงขนาดไหนนะครับ แล้วมันก็จะปล่อยลมออกมาเรื่อยๆนะครับ จนจะทำทำให้เรารู้สึกว่าเย็น พอพออุณหภูมิมันได้ที่มันก็จะปรับลดอัตโนมัติของมันเองนะครับผมในปุ่มฟังก์ชันของตัวนี้นะครับ โดยรวมนะครับ ถ้าพูดถึงโดยรวมตัวนี้นะครับ อ่าก็ถือว่าให้ระบบมาพอสมควรนะครับผม อันที่พูดไปอยู่เนี่ยคือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของตัวนี้จะมีตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือถุงลม แอร์แบ็ก เจ็ด ตัวนะครับผมนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านหลังตรงหัวเข่าม่านนะครับ ด้านหลังอีกนะครับ ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็ได้นะครับ แล้วก็กระจกมองหลังสามารถปรับแสงออโต้ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ปรับลดแสงออโต้นะครับผมนี่เป็นกระจกตัดแสงนะ แล้วก็ระบบอีก อ่ายังมีระบบอีกนะครับ คือระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าในรุ่นนี้นะ มีนะครับในรุ่นท็อปทั้งตัว เอ ที แล้วก็ตัวยาริสเลยนะครับผมจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์กล้องนะครับ ตรวจจับ อ่า ตรวจจับเลนนะครับ มีระบบช่วยเตือน ก่อนรถเบี่ยงออกนอกเลนด้วยนะครับผมก็คือระบบตัวนี้ช่วย support กรณีที่เราง่วงนอนหรือเราขับรถ อ่าส่ายไปมาอย่างเงี้ยครับ มันจะเตือนให้เลย เตือนโดยที่จะขึ้นหน้าจออยู่ที่ตรงนี้นะครับ ระบบนี้สามารถปิดได้นะครับนี่นะครับ ระบบนี้นะครับสามารถปิดได้นะครับ หน้าจอมันจะขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้คือระบบเปิดใช้งานอยู่ ตัวนี้สามารถปิดเปิดได้ แล้วก็ยังมีระบบ i-stop นะครับ กรณีที่เรารถวิ่งอ่ารถเราวิ่งไปติดไฟแดงอย่างเงี้ย รถหยุดปุ๊บ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะดับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะสตาร์ทเองก็ต่อเมื่อเราหมุนพวงมาลัยหรือปล่อยปล่อยเบรกนะครับผมตัวนี้ ระบบก็จะทำงานสตาร์ทให้อัตโนมัตินะครับ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่า ระบบความปลอดภัยแล้วก็ตัวรถเป็นยังไงนะครับผม ก็ระบบถือว่าเยอะอยู่พอสมควรมีกล้องบันทึกหน้าหลัง มีระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้า แล้วก็มีระบบช่วยเตือนการเบี่ยงออกนอกเลนของรถนะครับ ให้มาแล้วในตัว อีโก้คาร์นะครับ ก็ถือว่าคุ้มในราคานี้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะออกรถนะครับ เป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับ โทรเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับ หรือเข้ามาดูรถที่โตโยต้าชุมแพได้นะครับผมเรามีโปรดีๆอีกเพียบนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แจ้โปรระเบิดโชว์รูมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ